รายการหมอคลังอุ่นใจ ดำเนินการโดยหน่วยงานสังกัดกระทรวงการคลัง 10 หน่วยงานได้แก่สำนักงานคลังจังหวัดอ่างทองสรรพากรพื้นที่สรรพสามิตพื้นที่ธนารักษ์พื้นที่ธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินธกส.ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมและสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยคปภ.หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดอ่างทองคบจ.เพื่อสนองนโยบายกระทรวงการคลังและการประชาสัมพันธ์ภารกิจต่างๆของหน่วยงานในสังกัดสู่ประชาชนสร้างความรู้ความเข้าใจก่อให้เกิดผลดีต่อประชาชนในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง พบกับหมอคลังอุ่นใจได้ทุกวันพุธเวลา 15 น.ถึง 16 น.ทาง FM 101.75 MHz ซื่อสัตย์โปร่งใสบริการด้วยใจรักษาวินัยทางการคลังคือเราชาวคบจ.
กระทรวงแห่งนี้มีค่า พวกเราได้มาร่วมงานการคลัง โปร่งใสทุ่มเทจริงจัง วินัยการคลังยั่งยืน เราคือคนคลัง จะไม่หยุดยั้งสร้างความยั่งยืน ให้ชาวประชาชมชื่น จุดยืนของเรามันคงนิรันดร์ เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนแน่วแน่ จะร่วมดูแลสร้างความมั่นคง มุ่งงานด้วยความซื่อตรง จะคอยทำรงชาติไทย เราคือคนคลัง จะไม่หยุดยั้งสร้างความยั่งยืน ให้ชาวประชาชมชื่น จุดยืนของเรามันคงนิรันดร์ โอกาสเช่นนี้ดีเลิศที่เปิดให้เราได้เป็นคนคลัง รวมใจสร้างความเป็นธรรม เพื่อนำชาติเราก้าวไกล เราคือคนคลัง จะไม่หยุดยั้งสร้างความยั่งยืน ให้ชาวประชาชมชื่น จุดยืนของเรามันคงนิรันดร์ โอกาสเช่นนี้ดีเลิศที่เปิดให้เราได้เป็นคนคลัง รวมใจสร้างความเป็นธรรม เพื่อนำชาติเราก้าวไกล เพื่อนำชาติเเราก้าวไกล พวกเราทุกคนภูมิใจ
รายการหมอคลังอุ่นใจ คลังอุ่นใจ
ก็สวัสดี คุณผู้ฟังทุกท่านครับวันนี้พบกับผมนาย JJ ตัวแทนจากสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่อ่างทองครับ วันนี้ผมก็จะ มีข่าวดีมาประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบนะครับอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับระยะเวลาในการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ จากประกาศคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับเรื่องกำหนดเวลาห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พ.ศ. 2568นะครับได้มีการผ่อนผันเวลาขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับจากเดิมนะครับบ้านเราเนี่ยจะอนุญาตให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จำนวน2เวลาด้วยกันนะครับ1ก็คือช่วงเวลา 11 โมงเช้าถึงบ่าย 2และช่วงเวลาที่2ก็คือตอน 5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะครับทีนี้ประกาศฉบับนี้เนี่ยเขาก็ออกมาขยายเวลานะครับ ให้เริ่มขาย ได้ตั้งแต่ 11 โมงเช้านะครับลากยาวไปจนถึงเที่ยงคืนกันเลยเรียกได้ว่านักดื่มนี่คือ หาซื้อดื่มกันให้ชุ่มฉ่ำใจกันได้เลยทีเดียวนะครับก็เป็นข่าวดีทั้ง นักดื่มแล้วก็ด้านแม่ค้านะครับที่จะได้ขายกันให้ชุ่มฉ่ำใจกันไปเลยทีเดียวนะครับ ก็มาตรการนี้นะครับจะเป็นมาตรการ ชั่วคราวนะครับจะมีระยะทดลองเนี่ย180 วันนะครับเริ่มตั้งแต่3 ธันวาคม 2568 ที่ผ่านมานะครับ ก็ นอกเหนือจากการขยายระยะเวลาตรงนี้แล้วนะครับก็อีกหนึ่งข่าวดีสำหรับร้านอาหารนะครับที่จำหน่ายสุราเนี่ยและมีที่ให้นั่งดื่มกินเนี่ย ก็จะสามารถอนุญาตให้ ดื่มต่อไปได้อีก1ชั่วโมงนะครับหลังจากเวลาห้ามขายนะครับก็คือ ห้ามขายตอนเที่ยงคืนแต่ยังนั่งกินได้จนถึงตอนเวลาตีหนึ่งนะครับแต่ตีหนึ่งท่านจะต้องเลิกแล้วนะครับท่านจะต้องกลับบ้านนะครับถ้าท่านไม่กลับบ้านนะครับตำรวจและฝ่ายปกครองจะมาเชิญท่านไปที่อื่นนะครับ โอเค ก็แต่ว่าก็ยังคงงดขายนะครับในวันพระใหญ่เหมือนเดิมวันสำคัญทางศาสนายังคงงดขายเหมือนเดิมและยังห้ามขายให้แก่เด็กที่อายุต่ำกว่า 20 ปีเหมือนเดิมนะครับมาตรการนี้นะครับออกมาเพื่อช่วยลดข้อจำกัดทางธุรกิจและสนับสนุนบรรยากาศการท่องเที่ยวนะครับโดยคณะกรรมการเนี่ยจะมีการประเมินผลกระทบด้านสังคมและสุขภาพก่อนสิ้นสุดระยะเวลาทดลองนะครับ ก็ นะครับผมก็ รู้สึกว่ามันเป็นมาตรการที่ดีมากนะครับอยากจะให้มันมีต่อไปนะอยากจะให้เขาไม่ต้องยกเลิกเลยนะครับก็ขายกันให้ชุ่มฉ่ำใจกระตุ้นเศรษฐกิจกันไปยาวๆนะครับก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวก็ไปรับฟังเพลงเพราะๆกันต่อได้เลยครับ
รายการหมอคลังอุ่นใจ คลังอุ่นใจ
สวัสดีครับ ผมนาย TT นะครับ เป็นตัวแทนจากสรรพสามิตพื้นที่อ่างทองอีกหนึ่งท่านนะครับ เมื่อสักครู่นี้ พี่เจเจได้ พูดถึงเรื่องการประกาศคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปแล้วนะครับ ส่วนตัวพี่เอง จะมาพูดถึงเรื่องของประชาสัมพันธ์ในเรื่องขององค์การสุรานะครับผม หลายท่านอาจจะสงสัยว่าองค์การสุราเนี่ยทำอะไร องค์การสุราของเราของกรมสรรพสามิตเองเนี่ยนะครับ เป็นหน่วยงานที่เป็นรัฐวิสาหกิจ ที่อยู่ในกรมสรรพสามิตนะครับ องค์การสุราเนี่ยไม่ได้ผลิตและจำหน่ายเหล้าแต่ผลิตเอทิลแอลกอฮอล์บริสุทธิ์ที่เรียกว่าสุราสามทับ โดย มีอยู่ในอุตสาหกรรมหลักหลากหลายประเภทนะครับผม ปัจจุบันเนี้ยวัตถุดิบหลักในการผลิตของ ตัวเนี้ยก็คือการนำน้ำตาลกับมันสำปะหลัง ซึ่งในอนาคตเนี่ยความต้องการการใช้เอทิลแอลกอฮอล์เนี่ยและแอลกอฮอล์เนี่ยจะเติบโตขึ้นอีกมาก ซึ่งองค์การสุราของเราต้องการเพิ่มวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตประเภทเซลลูโลส เอทานอล ไม่ว่าจะเป็นฟางข้าว ซังข้าวโพด กากอ้อย ทลายปาล์ม หรือวัตถุดิบชนิดอื่นที่จะเกิดขึ้นใน generation ต่อไป โดยตั้งเป้าเป็นผู้นำอุตสาหกรรมด้านนี้ ซึ่งไม่ใช่แค่การขยายตลาด แต่เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีการผลิต สามารถลดต้นทุนเพิ่มมูลค่าให้แก่ภาคเกษตรกร และลดภาระผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะปัญหา PM 2.5 นะครับ แต่เนี้ย พี่มีข่าวดีมาประกาศนะครับผม องค์การสุราของกรมสรรพสามิตแล้วเนี่ย ตอนเนี้ยกำลังเปิดรับสมัครเพื่อบรรจุเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจตำแหน่งปฏิบัติงานนะครับ ณ จังหวัดฉะเชิงเทรา พี่ป้าน้าอาท่านใดอยากให้บุตรหลานของท่านเข้ามาร่วมงานกับเรา ก็สามารถที่จะไปสมัครสอบได้นะครับ ตำแหน่งที่เปิดเนี่ยก็คือนักวิทยาศาสตร์ระดับ 3จำนวน 1 อัตรา พนักงานบัญชีระดับ 3จำนวน 1 อัตรา พนักงานขับรถยนต์ระดับ 1จำนวน 1 อัตรา ประกาศรับสมัคร 22-30 มกรานะครับผม ครับผมขอบคุณครับ
รายการหมอคลังอุ่นใจ ดำเนินการโดยหน่วยงานสังกัดกระทรวงการคลัง 10 หน่วยงาน ได้แก่ สำนักงานคลังจังหวัดอ่างทอง สรรพากรพื้นที่ สรรพสามิตพื้นที่ ธนารักษ์พื้นที่ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธกส. ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม และสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย คปภ.หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดอ่างทอง คบจ.เพื่อสนองนโยบายกระทรวงการคลังและการประชาสัมพันธ์ภารกิจต่างๆของหน่วยงานในสังกัดสู่ประชาชนสร้างความรู้ความเข้าใจก่อให้เกิดผลดีต่อประชาชนในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง พบกับหมอคลังอุ่นใจได้ทุกวันพุธเวลา 15 น.ถึง 16 น.ทาง FM 101.75 MHz ซื่อสัตย์โปร่งใสบริการด้วยใจรักษาวินัยทางการคลังคือเราชาวคบจ.